สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้จะมาเข้าคลิปไพ่นะครับผมพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับผมจะมีเกณฑ์เป็นเช่นไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมครับ แล้วผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผมที่ให้โอกาสมาที่ดีๆแห่งนี้นะครับผมนานจิงลู่นะครับ ประเทศจีนเมืองเซี่ยงไฮ้ครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ
ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับผมประจำเดือนพฤษภาคมนะครับมีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับผมสำหรับไพ่ใบแรกนะครับผมตัวตน อ้าว King of Swords กันนะครับผม การต่อสู้การอุปสรรคนั้นมีไว้ให้แก้ไขนะครับผม แก้ไขแล้วสำเร็จนะครับผมเป็นไพ่ ดาบที่ดีอันหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คืออย่างน้อยต้องลงมือต่อสู้ สู้อย่าง แบบมืออาชีพนะครับผมทำงานก็ประสบความสำเร็จนะครับผมแต่ ความเหนื่อยนั้นผมขอละเอาไว้ว่าทุกอย่างทำแล้วก็ต้องเหนื่อยหมดนะครับผมสำหรับเดือนนี้อาจจะต้องมีการเหนื่อย คิด หัวสมองการลงมือทำกันบ้างแต่ก็ สู้กันนะครับผมความสำเร็จอยู่ด้านหน้า ครับสำหรับไพ่ใบที่สอง <coughs> ขอโทษทีครับผมครับมาใบใบที่สองนะครับในภพกระดุมพระของเรากันบ้างครับผมภพกระดุมพระของเรานั้นนะเป็นเช่นไรนะครับผม ได้ไพ่หกดาบ การเงินนั้นก็ยังคงต้องต่อสู้ฝ่าฟันแต่ความสำเร็จก็จะมาอยู่ ในที่สุดอยู่ดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นไพ่ดาบที่ดีอีกอันหนึ่งนะครับผม ไม่เป็นไรครับความผิดหวังอาจจะเกิดขึ้นได้แต่คนเราต้องต่อสู้ฝ่าฟันกันไปนะครับผมการเงินนั้นอาจจะไพ่ใบนี้สมมติว่าถ้าให้ ตั้งความหวังไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็มีเกณฑ์จะได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ยังไม่สมหวังแต่ก็ยังได้ตามที่ ที่ควรจะได้นะครับผมเอาอย่างนี้ละกันครับผมเรื่องของการเงินเดือนนี้ก็เหนื่อยเช่นเดียวกันครับผมเหนื่อยแต่ลุยแล้วก็ได้นะครับผมอ่ะมาดูว่าเราควรจะไปทางไหนดี อ่ะสมมุติในเรื่องของมาพบต่อมานะครับผมในเรื่องของญาติพี่น้องนะครับพบสหัชชะกันบ้างครับได้ไพ่ Magician กันขึ้นมานะครับผมไพ่ Magician นั้นความหมายคืออะไรนะครับผมโอเคฟ้าเป็นไพ่สีเหลืองครับผมความสำเร็จ ถ้าท่านใดนะครับมีการทำงานกับเพื่อนๆฝูงๆนะครับผม ถือว่าดีนะครับผมลักษณะนี้หรือมองเป็นเรื่องของรูปแบบของ ญาติพี่น้องกันก็ตามนะครับผมลูกพี่ลูกน้องกันพี่น้องกันนะครับผมได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์กันดีนะครับผม โอเคมาต่อกันที่ไพ่ใบต่อมานะครับผมเป็นภพพันธุนะครับผมภพพันธุนั้น ก็ฟ้าเหลืองไพ่เหลืองอีกอยู่ดีนะครับผม ไฟเขียวเปิดนะครับผมก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับผมของเรานะครับผมพ่อแม่ครับผม ปู่ย่าตายายนั้นถือว่าเดือนนี้ดีนะครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จคุยอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ทะเลาะกันนะครับผม โอเคมาต่อกันที่ไพ่ใบต่อมานะครับผมแอลมาต่อแล้วปึ๊บ ห้าเหรียญกันนะครับผมห้าเหรียญในภพปุตตะเดือนนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของ บุตรบริวารเกิดขึ้นนะครับผมก็ให้เตรียมกันไว้ให้ดีๆนะครับผม บุตรบริวารนั้นมีเกณฑ์ ที่จะมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะอะไรเสียอะไรพังอาจจะมีเกณฑ์ป่วยเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะต้องมาเบิกก็ต้องมาใช้อะไรกันก็ ให้ระมัดระวังกันไว้นะครับผมเซฟวิ่งดีๆอ่ะมาต่อนะครับผม มาต่อกันที่ใบต่อมา มันต่อกันเลย เพราะว่าใบที่แล้ว ปื้บ ที่บอกว่าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ต่อมาในภพอริก็ปืดเหมือนกันครับผม ครับ ปัญหาอันนี้คือเรื่องของการเก็บเงินนะครับผมจะพยายามจะกอดเอาไว้อยู่พอเข้ามาในภพอรินั้นก็หมายถึงเข้ามาก็ออก เข้า กระเป๋าซ้ายก็ออกกระเป๋าขวาอ่ะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมหมายถึงเรื่องของการเก็บเงินพยายามเก็บเงินอยู่แต่ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเป็นภพอรินะครับผม อ่ะครับมาไพ่ใบต่อมานะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บแปดไม้เท้านะครับผมแปดไม้เท้าในภพปัตตนิภพปัตตนินั้นก็หมายถึง คู่ครองนะครับผมชั่วโมงนี้ ไม่มีปัญหาราบรื่นกันได้ดีนะครับผมครอบครัวมีความสุขนะครับผม อ่ะเป็นลักษณะนี้ แบบที่สอง ก็เรื่องของลูกค้าเช่นเดียวกันลูกค้าก็มีเกณฑ์นะครับผมที่จะขยับขยาย ตั้งหน้าตั้งตาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเข้ามาแล้วก็พยายามเก็บให้อยู่จะมีค่าใช้จ่ายก็จ่ายไป ลูกค้าจะดีนะครับผมในเดือนนี้ ครับเข้ามาต่อกันนะครับผมที่ใบต่อมา ปึ๊บสามถ้วยกันนะครับผมสามถ้วยแต่อยู่ในภพมรณะ ตอนนี้คิดจะไปลงทุนคิดจะไปเข้าหุ้นกับใครหรือการทำงานกันเป็นทีม จะระวังให้มีอุปสรรคนะครับผม อุปสรรคเกิดขึ้นได้เพราะว่าอยู่ในภพมรณะนี่เองไพ่ใบนี้จริงๆแล้วเป็นไพ่ที่แบบไฟเขียวทำอะไรร่วมๆกันดีพอดีอยู่ในภพมรณะก็เลยบอกว่าจะมีเรื่องของการติดติดขัดขัดเกิดขึ้น การที่จะไป ทำอะไรกันพร้อมๆกันก็น่าจะช่วงนี้มีเกณฑ์นะครับผมที่จะยังไม่ถึงเวลาของมันไปแล้วก็จะติดติดขัดขัด โอเคมีเกณฑ์อะไรต่อไปบ้างครับผมพบสุภาพความสำเร็จป้าเดอะฟูนะครับผมการท่องเที่ยว ถ้าใครที่คิดจะมีแผนวางแผนไว้จะไปเที่ยวที่ไหน จะไปพักที่ไหนอะไรยังไง ต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรยังไงมีเกณฑ์ที่ดีนะครับผมเกณฑ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับผมไปท่องเที่ยว ลักษณะนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จมีความสุขนะครับผม โอเคไพ่ใบสุดท้ายกันมาเรื่องของภพกรรมะ ป้ามาที่สองไม้เท้าการงานมีอยู่แล้วหนึ่งกำลังจะหาเพิ่มอีกหนึ่งหรือถ้าเกิดว่าเป็น ทำงานประจำก็มีแฟ้มที่หนึ่งแฟ้มที่สองอ่ะมีสามมีสี่โผล่มาให้อีกก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมงานจะมีหนึ่งแล้วก็จะมีเพิ่มให้อีกนะครับผมแต่ก็มันก็หมายถึงเงินที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมเรื่องของการงานเดือนนี้ดีครับผม โอเคครับขอให้ คนที่เกิดวันอังคารทุกๆท่านนะครับผมเดือนนี้ขอให้โชคดีครับผม
ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปการพยากรณ์นะครับผมครับเดี๋ยวเดือนหน้าเราก็ทำกันต่อนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ